อันนี้เป็นต้นฟันสิงโต เวลานั้นเพิ่นจะออกดอกมาเป็นสี สีเหลืองงามๆนี่นี่ดอกเพิ่นนี่นี่ เป็นดอก เป็นกระเทียมป่า ช่วงนี้ก็ หนาวแล้วครับแต่ว่าใบใบเพิ่นยังสดชื่นอยู่ นี่ครับก็จะเป็นเฮาหรือว่าโดมเนาะครับที่ว่า เฮาลื้อผ้ายางออกแล้วตอนนี้มาซ่อมข้างล่าง ใส่ผ้าข้างล่างนี่พี่น้องนี่ข้างล่างนี่ ข้างล่างดำๆเลยติดติดกับดินนะ จะมาซ่อมครับ ถึงเขาก็เตรียมไว้นะครับว่าสำหรับเมื่อปูผ้ายางแล้วมาใส่มันก็ทำยากนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเขามาปู มามุงหลังคาแล้วก็จะเฮ็ดยากนะครับสำหรับเขาต้องทำแต่ข้างล่างไป ก็มีการถมผ้ายางนำ อ่าเอาภาพมาไกลอาจจะมองบ่เห็นบันไดเนาะครับนี่ อ่าช่วงกลางวัน อ่าช่วงกลางวันช่วงบ่ายโมงนะครับช่วงบ่ายๆมา แดดสีดำไร อ่าก็เท่ากับจะทำเอาดินกบไปนำ เอาผ้ายางไปนำ ผ้ายางดำใส่นะครับผ้ายางดำรุ่นนะ เพื่อกัน กันน้ำเขานะครับกันน้ำกันลม สำหรับมื้อนี้อากาศก็เย็นขึ้นเข้าครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่ที่ แปดองศาเนาะครับแปดองศาตอนกลางวัน เนื่องจากมีลม ลมมัดพัดมาจากทาง ทิศเหนือนะครับพัดมา ความเย็นมาปกคลุม นี่เป็นประเทศเมืองหนาวนะครับ ประเทศเมืองหนาว อาจจะมีการเพาะปลูก ผักกับปลูกแต่ในในโดมนะครับ ในเฮาในโดมข้างนอก ก็แห้งแล้งอย่างนี้แหละครับนี่นี่ แต่ว่ามี ต้นหญ้าต้นหยังเกิดขึ้นเลย นี่มี นึกว่ามีกระเทียม กระเทียมป่า เป็นกระเทียมป่าบ่ได้ปลูกนะครับเกิดเองธรรมชาตินี่ กระเทียม กระเทียม โอ้มีเป็นหัวแล้วตัวนี้ โอ้บ่ได้เอาเนี่ยมาขุดเอา หัวแล้ว ขุดเงาหนึ่ง โอ้เงานี่เงาใหญ่อยู่นี่ นี่ก็จะมีฟันสิงโตนำนี่ครับนี่ อันนี้เป็นต้นฟันสิงโต เวลานั้นเพิ่นจะออกดอกมาเป็นสี สีเหลืองงามๆนี่นี่ดอกเพิ่นนี่นี่ เป็นดอก ถึงเวลา เดือนสามเดือนสี่นะครับ มีนาเมษาก็จะออกดอก เราจะเก็บดอกไปไว้ตากแห้งไว้ต้มน้ำเป็นน้ำชาได้ นี่ฟันสิงโต สำหรับเขตเมืองหนาวนะครับก็จะมี ถอนมึงกันนะถอนได้เบิ่ม โอ้บ่ได้หลักเพิ่นเลย นี่สำหรับกระเทียมครับนี่นี่กระเทียม เป็นกระเทียมป่า ช่วงนี้ก็ หนาวแล้วครับแต่ว่าใบใบเพิ่นยังสดชื่นอยู่ นี่กอหนึ่งนี่มา บ่ได้เอาเนี่ยมาขุดเนาะครับ โอ้ยได้บ่ได้เลย จะได้แต่ใบเพิ่น อืมเดี๋ยวหลายอยู่ หาเก็บกระเทียม จะเป็นเสียงเครื่อง อ่าเสียงเครื่องล้างทำความสะอาดนะครับที่ทำงานเฮา อ่าทำงานเสร็จแล้วก็ เฮาก็กดน้ำทิ้งไว้ทำความสะอาดเองอัตโนมัติ อ่าทำความสะอาดเอง <laughs> เครื่องอาจจะดังแจ้งนี่นะครับเนาะ อ่า นี่ นี่กองแกบกันหลายแล้วกองแกบมาใส่ อ่าสำหรับเตรียมไว้ผสมฝุ่นเนาะ การซ่อมเฮาเนาะครับซ่อมเฮานี่ก็ เฮาเตรียมซ่อมใหม่นะครับเพราะว่า อ่าก็ใช้เวลา อ่าซ่อมครั้งหนึ่งก็ ทนอยู่ได้ฮอด ห้าถึงหกปีเนาะครับ ถ้าบ่มีภัยธรรมชาติมา อ่า เช่นว่าลมลมแรง ลมแรงมาก็จะพัด ขาดเสียหาย ถ้าบ่มีปีใด ฝนฟ้าบ่ดีลมบ่แรงก็ ทนทานนานหลายปีครับสำหรับพลาสติก หรือว่าผ้ายางมาคุ้มโดมคุ้มเฮา บางหม่องบางที่ก็เรียกว่าโดมนะครับโดมปลูกผัก เป็นโดมปลูกผัก แต่ว่าทางเกาหลีใต้ก็เรียกว่าเป็นเฮาสู้ เฮาสู้ เฮาสู้หรือว่าโดมนะครับ ตอนนี้ก็ล่ม ล่มมาล่มหนาแรง กับบรรยากาศ ลมพัดใบไม้พี่น้องพูดนะ อืมพูดนะ ใบไม้เหลืองเบิดล่ะพูดนะ สังเกตเบิ่งมีแต่โดมปลูกผัก ลงไปทางนี้ กองแกบก็จะบังอยู่ อาจจะมองบ่เห็น หน้าหนาวก็ ก็ยังทำงานอยู่คือเก่านะครับหน้าหนาวก็ทำงานคือเก่าเข้าไปในโดมก็ มีความอบอุ่น เพราะว่ามีผ้าห่มน่วมขาวๆ อาจจะมีผ้าห่มคลุมนี่ครับมีผ้าน่วม คลุมแล้วก็ จะเป็นพลาสติกคลุมอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปก็จะ ก็จะเกิดความอบอุ่นอุณหภูมิก็ปกติครับปกติบ้านเฮา อุณหภูมิปกติ ไปในหัน แล้วก็จะเย็นแต่ข้างนอก สำหรับบริเวณงานหน้างานนี้นะครับนี่ หน้าของเฮาก็อยู่ ติดฟาร์มวัวนี่แหละครับนี่ ปีนี้ก็ได้เขาหลายเติบอยู่ ร้อยยี่สิบกระสอบ ร้อยยี่สิบกระสอบข้าวสารปีนี้ ก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะงาน สองงานงานไม่ใหญ่เลยงานทำนี่นี่ นี่ไปสุดเฮากับเบิดแล้ว ตอนนี้ก็นั่งพิงแดดอยู่ นั่งพิงแดด ผมกับลมว่อยๆมาลมพัดมาวีวี แดดก็มีความอบอุ่นอยู่ เพราะว่าตอนกลางวันเขาก็บ่ต้องดังไฟผิง เออลมพัดพยาง แต่ลมพัดลมมาลมลักษณะแบบนี้มากก็ดึงพยางบ่ได้เนาะครับนี่ อาจจะคุ้มเฮาคุ้มพยางบ่ได้เด้ ต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศว่ามีลม ความเร็ว จากกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเงียบบรรยากาศเงียบสงบก็ สามารถเอาพยางมาดึงมาคุ้มได้เนาะครับนี่ ลมก็คืออุปสรรคในการทำ ทำงาน สำหรับทำเฮาสู้ ส่วนเหล็กเนี่ยครับเหล็กก็เป็นเหล็กเออ ก็จะมีสี่หุ่นหกหุ่น ถ้าสี่หุ่นก็บ่ทนนะครับก็หกหุ่นก็จะทนนานจังหน่อยนี่ ก็จะบ่ล่มบ่พังง่าย เพราะว่าเป็นเหล็กกำมะไนเนาะครับนี่บ่เข้าสนิม ไอ้คนงานไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้วสองคน คนงานที่มาทำมันอยู่นี่ไปไหนแล้ว ได้ยินแต่เสียงแว่วๆอยู่โน่น เก็บพยาง อ่ะ เก็บพยางแล้วก็ ซ่อมแซม อ่าซ่อมแซมด้านข้างด้านล่าง พยางรุ่นหนาเลยรุ่นหนา อ่าน้ำเขาว่าไรเลย ข้างล่าง จะเป็นพยางพยางพยางดำ ก็ไปบ้านตีนเขา บ้านตีนเขาเขาไปนี่จะเป็นตำบลนะครับนี่ตำบลเป็น ร้านอาหารขายกับข้าวขายครับ ทุกอย่างนะครับ เส้นเป็นนี่ก็เป็นร้านไทย ร้านไทยร้านเอเชียมาร์ท จะขายของไทย นะครับเข้าไปในเมืองนี่ตึกใหญ่พูนสีสมๆสีขาวสีส้มบน อาจจะเป็นตำบลร้านอาหารแล้วก็มี ตลาดมี ซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับ อันนี้ลงขยะเพิ่นนี่ นี่ลงขยะ เพื่อขยะเป็นเศษเหล็กเป็นทุกอย่างนะครับมาขยะจะมาทิ้งตรงนี้ แล้วก็เป็น โรงรีไซเคิลพร้อม ครับสำหรับคลิปนี้เกษตรพารวยก็ ขอตัวลากันครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ